ขอเสียงคนข้างรักหน่อยได้ไหมคะ
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไร ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไร ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ก็เพิ่งเข้าใจกับคำว่าละลาย ใจบางมันจะตายเป็นเพราะคุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วพร้อมกันแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ทำไม damage รุนแรงขนาดนี้น่ารักเกินต้านทำอะไรก็ดูดีไม่เคยแผ่วเลยหยุดลงไม่ได้สักทีคุณมาทำผมในข้างรักคุณนั่นแหละที่น่ารักไม่หยุดพักคิดถึงคนจากบ้านเลยยังไม่เข้าใจว่ารอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมคะ
วันจะได้ ไหม
ขอบคุณค่ะ อุ้ย เสียงดังขนาดนี้แสดงว่าคนน่ารักอยู่แถวนี้เยอะมากแน่ๆเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีข้างหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย กำลังคุยกันอยู่ห้าโมงครึ่ง ห้าคืนอะไรนะ เที่ยงคืน ห้าครึ่ง ห้างเปิด อ๋อห้างเปิดขอโทษนะมันอยู่ไกลกันหน่อยตอนนี้คือได้ยินเสียงแต่ตัวเองโอเคก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่มางาน Praew Charity ในปีนี้ MOBYE มาแล้วประมาณหลายรอบแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆเพราะว่าได้เจอกับทุกคนที่น่ารักอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ยังได้อิ่มบุญไปอีกด้วยโอเคเรามีเพลงมากมายมาร้องให้ทุกคนฟังนะคะตอนนี้เนี่ยขอแนะนำตัวอีกสักรอบนะคะสวัสดีค่ะ MOBYE จากค่าย Love Is นะคะเย้ โอเคเรามาในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเพลงเป็นของตัวเองนะคะเพลงต่อไปนะคะเป็นเพลงประกอบเอ่อละครเรื่องหนึ่งทางช่องสามนะคะ <laughs> ใครร้องได้ช่วยกันนะโอเคไหม ลองฟังดูค่ะนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันนะคะ
จ้าจ้า จ้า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 
ท่านต่อไปของทุกคนนะไป
ได้โปรดอย่าปล่อยมือจากฉันไป ไม่ว่าเรื่องใดขอให้อยู่ตรงนี้ มีเธอแล้วมันดูอุ่นใจ ไม่หวั่นไหวเหมือนทุกๆที เธอคือความรักดีๆที่ฉันไม่เคยพบเจอ จะจับมือเธออย่างนี้เรื่อยไป ขอแค่มั่นใจฉันมีเธอเสมอ กี่ขวากน้ำก็จะฝ่าไป ในแค่ไหนที่เราต้องเจอ อยากบอกว่าฉันรักเธอและรักเธอหมดหัวใจ ไม่บอกสักคำก็รู้ว่าจะรักเท่าไรสิ่งที่กระทำนั้นบอกฉันได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเหนื่อยแค่ไหน ใจก็พร้อมฝันฝ่าได้เห็นสายตาของคนที่รักเท่านี้ก็สุขหัวใจ สิ่งหนึ่งที่ใจเรามีให้กัน ก็คือความผูกพันมากยิ่งกว่าสิ่งไหน หากวันไหนเราต้องจากกัน ความรักนั้นจะไม่จางไป ยังคงมีรั ในใจเก็บไว้ไปนานเท่านานใครร้องได้ช่วยกันไม่บอกสักคำก็รู้ ว่าจะรักเท่าไรสิ่งที่กระทำนั้นบอกฉันได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเหนื่อยแค่ไหน ใจก็พร้อมฟันฝ่าได้เห็นสายตาของคนที่รักเท่านี้ก็สุขหัวใจ เธอคือพลังให้ฉันนั้นก้าวไปท่ามกลางพายุโหมใส่รักเธอไปจนตาย ไม่บอกสักคำก็เข้าใจสิ่งที่กระทำนั้นบอกฉันได้อยากให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเหนื่อยแค่ไหน ใจก็พร้อมฟันฝ่าได้เห็นสายตาของคนที่รักเท่านี้ก็สุขหัวใจ อยากบอกว่าฉันรักเธอไม่ขอรักใครผู้ใด อยากบอกว่าฉันรักเธอและรักทุกลม หายใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เป็นเพลงแบบแนวสนุกๆ เป็นเพลงซิงเกิลแรกของหนูเอง ในแถวนี้มีใครยังโสดอยู่ไหมคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ อ่า เพลงต่อไปคือเหมาะกับคนโสดมากๆ ชื่อเพลงว่ามีใจทำไมไม่จีบ <laughs> มีใจทำไมไม่จีบนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้MOBYEอยากจะให้ทุกคนช่วยกันร้องแล้วก็ช่วยกันเต้นได้ไหมคะ อ่า เก่งมาก ง่ายๆเลยง่ายๆ มันมันยาวมากนิดนึงต้องแบบต้องตั้งสติดีๆนะว่าต้องต้องพูดคำว่าอะไร จะหนูร้องคำว่าถ้ามีใจทำไม ทุกคนพูดคำว่าไม่จีบ แค่นั้นแหละ <laughs> ยาวมากเลยทำได้ไหม ทำได้ <laughs> และให้ทำท่าเป็นแบบไม่จีบแบบนี้ด้วย อ่าไม่จีบอย่างนี้อ่าจริงๆท่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจีบมันต้องเป็นอย่างนี้ป่ะ <laughs> งั้นเอาเป็นท่านี้แล้วกันนะคะ อยากลองดู โอเค พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมที่จะโดนจีบหรือยังคะ ลองฟังเพลงนี้กันดูค่ะ มีใจทำไมไม่จีบค่ะ
ไม่ได้อยากจะก้าวร้าวพร้อมรับผิดชอบใช่เปล่าเห็นเธอมองมานานแล้วเธอน่ะรออะไรอยู่นะเห็นเธอน่ะคอยกดไลค์ฉันดูแล้วว่ามันใช่ เธอลอง ดี เอ็ม มาไหมคอมเมนต์กันไปกันมามันช้าฉันเองแอบมองเธอเหมือนกันได้แต่หวังว่าสักวันเธอจะลองทักมาหากัน ถ้ามัวส่องอย่างเดียวเดียวไม่ทันที่ตอนนี้รับรองทันทุกเทศกาลพบกันถ้ามีใจทำไมไม่ ถ้าโดนใจเธอต้องรีบ ไม่ต้องกลัวเสียเวลามันจะช้าเกินไปไม่รู้ได้ไงมีใจทำไมไม่จริงขอได้ไหมให้เธอรีบจริงเธอไม่ต้องมาลีลาถ้าจีบช้าไม่ทันเสียใจละกัน Story ก็ดูไว้ดูเก่าก็กดไลค์อีโมจิที่ส่งให้ รู้ว่าเธอน่ะฟอร์มเยอะแต่ว่าเธอไม่ต้องเขินฉันมาเจอตัวตัวสักเจีย เธอหายไปคุยคิดถึงใจแย่ไม่ได้คุยคุยต้องเงาแน่แน่ทำไงดีหลีกต้องขอเจ้าแม่อยากให้เธอดีมาคนแรก ฉันเองแอบมองเธอเหมือนกันได้แต่หวังว่าสักวันเธอจะลองทักมาหากัน ถ้ามัวส่องอย่างเดียวเดียวไม่ทันจิตตอนนี้รับรองทันทุกเทศกาลไป ถ้ามีใจทำไมไม่จริงถ้าโดนใจเธอต้องรีบจริงไม่ต้องกลัวเสียเวลา มันจะช้าเกินไปไม่ดูได้ไงมีใจทำไมไม่จริงถ้าโดนใจเธอต้องรีบจริงไม่ต้องกลัวเสียเวลาถ้าจีบช้าไม่ทันเสียใจละกัน ฉันเองแอบมองเธอเหมือนกันได้แต่หวังว่าสักวันเธอจะลองทักมาหากันถ้ามัวส่องอย่างเดียวเดียวไม่ทันที่ตอนนี้รับรองทันทุกเทศกาล ถ้ามีใจทำไมไม่จริงถ้าโดนใจเธอต้องรีบจริงไม่ต้องกลัวเสียเวลามันจะช้าเกินไปไม่ดูได้ไงมีใจทำไมไม่จริงขอได้ไหมให้เธอรีบจริงเธอไม่ต้องมาลีลาถ้าจีบช้าไม่ทันเสียใจละกั
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยฝันดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโมบา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีครับน้อง MOBYE ครับเชิญตรงกลางเลยครับน้อง
สวัสดีค่ะ
MOBYE ครับ
ขยับข้างหน้านิดนึงค่ะ
ว้าวน่ารักไหมน่ารักไหมที่สุดน่ารักมากโอ้โหแล้วก็สวยขึ้นด้วยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
มากี่ทีก็น่ารักเหมือนเดิม จริงๆ เวที Praew Charity มีโอกาสต้อนรับน้อง
จริง
MOBYE หลายทีแล้วนะคะ
ครับผมอุ้ยแต่ว่าครั้งนี้กลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยวนะ
ค่ะ ใช่
เออ
ค่ะ
มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ในการที่จบลงไปเมื่อสักครู่เลยใช่ไหมฮะอ่ะแต่ว่าครั้งนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างได้กลับมาร่วมกับทาง
ใช่
Praew Charity สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆ ตอนจริงมีพี่เขาทีมงานติดต่อมาว่า เฮ้ย มีงานแพรวมาอีกแล้ว MOBYE จะไปไหม หนูก็เฮ้ยตอบรับทันทีเลยว่าไปแน่นอนเพราะว่าทุกครั้งที่ได้มาก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ
อ่า โอ้
เพราะว่าทางงานก็น่ารักแล้วก็แฟนๆทุกคนก็น่ารักมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆแถมยังได้บุญ
อื
ด้วย
ม
ใช่ก็เลยแบบดีใจมากที่ได้มางานนี้อีกครั้งหนึงค่ะ
ครับผม
คอนเซปต์ปีนี้ Love in the Air ค่ะ
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างได้ด้วยความรัก Love in the Air ในความหมายของน้อง MOBYE คืออะไรคะ
คือคือการที่เรามีความสุขในทุกๆวัน ถ้าเราแบบมันก็เปรียบเสมือนเราเป็นเป็นเครื่องอะไรที่มันปล่อยมลพิษได้อะ <laughs> แบบว่า
อ่าฮะ
เครื่องเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆ
อ่าอ่า
ถ้ามันแบบใช้งานมันหนักเกินไป หรือว่ามันอากาศร้อนเกินไป เครื่องเสียไม่ดูแลอะไรเงี้ยมันก็จะพ่นแต่สิ่งที่ไม่ดีออกมา
อ่า
แต่ถ้าเราแบบว่าหมั่นรักคนที่อยู่รอบข้างเราแล้วก็
อืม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 
ค่ะ
ทำตัวให้มีความสุขแล้วก็เป็นคนดีในสังคมอะไรอย่างนี้เราก็จะ
เนาะ
พ่นความสุขความดีออกมาจากบุคคล
เอ
อ๋อ
อะไร
อ
อุ้ยเข้าใจเปรียบเทียบเนาะ
Energy บวก
ใช่อะไรแบบนั้นก็
เออเออใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คิดดีทำดีเข้าไว้เราจะได้แบบว่าส่งถึงถึงตัวเราแล้วก็ส่งความดีให้กับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ อืมแล้วก็เริ่มจากตัวเรานี่แหละ
ค่ะ
ใช่ใช่
ในการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างคนรอบตัวของเรานั่นเอง
ค่ะ
ใช่
อยากให้น้องส่งความรัก
นะครับ
เอาเป็นเพลงสักท่อนหนึ่ง
อ่า
ได้เลยค่ะ จะลองเพลงนี้ให้ฟังนะคะ
ค่ะ
เตรียมตัวนะ
ไม่บอกสักคำก็รู้ ว่าเธอรักเท่าไร สิ่งที่กระทำนั้นบอกฉันได้ อยากให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเหนื่อยแค่ไหน ใจก็พร้อมฝันฝ่าได้เห็นสายตาของคนที่รักเท่านี้ก็สุขหัวใจ
ว้าว
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องโมบายหน่อยค่
โอ้ นี่
เอาเลยค่ะ
ะ
ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าฮะรู้สึกอากาศดีขึ้นมามากมายทันทีเลย รู้สึกแบบ
Energy บวก
ถึงแบบเออ
ใช่
อบอุ่นรู้สึกแบบดีไปหมดเลยฮะ
อบอุ่น
จริง ๆ นี่ไง เสียงเพลงเพราะๆแบบนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถทำให้บรรยากาศดีขึ้นได้ด้วย
อ่ะ น้องฝากผลงานหน่อยค่ะ
เชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากผลงานของ MOBYE จากค่าย Love Is ด้วยนะคะ ก็ซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่ามีใจทำไมไม่จีบนะคะ สามารถไปดูมิวสิกวิดีโอได้ที่ YouTube ของ Love Is ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Instagram Facebook TikTok YouTube ของ MOBYE แล้วก็ของ Love Is ได้ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้จะปล่อยเพลงซิงเกิลที่ สองแล้ว
อื ม
<laughs> อ่า
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้อดใจรอกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
โอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่
ครับผมฝาก
ขอบคุณน้อง
ะ
ด้วยครับ
MOBYE ค
เย
ขอบคุณค่ะ
่ะ
ขอบคุณค่ะ
้ขอบคุณมากครับน้อง MOBYE ครับ